สวัสดีครับสำหรับคลิปต่อไปจะมาทำตัวหนังสือ Thailand สี่จุดศูนย์ ให้กะพริบนะครับ มันจะช่วยให้เว็บไซต์เราน่าสนใจมากขึ้นนะ เมื่อกี้เราทำตัวนี้กระพริบไปแล้วนะครับ ทีนี้ให้เราเข้ามาตรงไฟล์ที่เราทำไว้เลยนะครับ ตัว head นะ มันจะได้ไม่ทำใหม่นะครับ นี่นะครับตอนแรกจะเป็นแบบนี้นะ ให้เรามาคลิกที่ View Timeline นะครับ คลิก Create Video Timeline แล้วก็เลือกสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ สี่เหลี่ยมสามจุดนะ แล้วให้เรา Copy อ่ะมาหนึ่งอัน ทีนี้ให้เรา Copy คำว่า Thailand สี่จุดศูนย์ มาด้วยนะครับ หนึ่งอัน เปลี่ยนสโตรกให้เขานะครับ เป็นสีอื่นนะ เอาสีอะไรดี สีเขียวดูนะครับ โอเค ตอนแรกเป็นสีเขียวนะ ต่อมาให้ปิดสีเขียวไว้ มันก็จะเห็นสีเหลืองนะครับ ทีนี้เปลี่ยนตรงนี้เป็น ศูนย์จุดสอง วินะครับ เปลี่ยนตัวนี้เป็น forever นะครับ ลองเล่นดูนี่นะครับ ทีนี้ขยายใหญ่ขึ้นนะ นิดนึง โอเค ลองเล่นดูนะครับ อืม อันแรกต้องปิดตัวหลังลงไปนะครับ มันจะได้เห็นอันเดียวนะ ไม่ได้เหมือนเดิม อ๋อ ลองดูนะครับ ไม่ได้ ลองดู อ๋อ ได้แล้ว อันนี้มันจะเหมือนยืดขึ้นนะครับ นี่อันแรกให้เราเปิดด้านบน อันที่สองให้เราปิดด้านบนนะครับ ของ Thailand สี่จุดศูนย์ นะ เอาตัวล่างไว้แล้วก็ยืดให้มันใหญ่กว่าเดิมนิดนึงนะครับ ไม่ต้องใหญ่กว่าเดิมมากนะ มันจะเกินไปนะครับ แล้วก็ใส่อันนี้ตามเดิมนะครับ นี่ เหมือนมันยืดออกนะครับ โอเค ไฟล์ save for web นะครับ อันนี้เราจะเป็นไฟล์ .gif มันถึงจะเคลื่อนไหวนะครับ save as แล้วก็ head ห้าห้าแล้วกัน โอเค ต่อไปแล้วก็มาใส่ในนี้นะ index นะครับ ลบตัวนี้ออกนะครับ insert เหมือนเดิมนะ image แล้วก็มาใส่ที่ head ห้าห้า ตรงนี้นะ โอเค save Ctrl S นะครับ แล้วเรามาเล่นดูนะปึ๊บ นี่มาแล้ว ตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ทำให้เว็บเราน่าสนใจมากขึ้นนะ ตัวหนังสือเด้งดึงๆเลยนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ ขอบคุณครับ